สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูพล่าซี้นค่ะ เป็นเมนูพล่าซี้นใส่บักแตงน้อยๆเนาะค่ะ มื้อนี้ข้อยก็สิแบ่งซี้นเอามาไว้ท่าย่างกินกับน้ำจิ้มขมๆนำค่ะ สิให้พ่อบ้านเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วขมเนาะค่ะ เอาไว้ท่าคุ้ยกินกับปิ้งซี้นนี่อุ้ยเข้ากันดีขนาดเลยค่ะ เครื่องปรุงมื้อนี้ที่ข้อยสิหมักซี้นข้อยก็สิหมักใส่ผงชูรส น้ำตาล น้ำปลา และก็เกลือค่ะ แล้วก็หมักไว้จักสิบนาทีค่ะ แล้วแล้วข้อยก็มาดังไฟค่ะ พอแต่ดังไฟเรียบร้อยแล้วข้อยก็เอาซี้นลงมาย่างเลยค่ะ ห่างจากซี้นบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวซี้นมันสิไหม้ก่อนค่ะ ซี้นที่เฮาสิพล่ามื้อนี้เฮาบ่ต้องย่างจนมันสุกหลายเด้อค่ะ เฮาสิเอาแบบฉ่ำๆพอดีทางในค่ะ แบบว่าทางนอกกรอบๆทางในนิ่มๆจั่งซี้หั้นนะ แล้วแล้วข้อยก็เอาซี้นมาซอยเลยค่ะ ซี้นมื้อนี้ข้อยก็สิแบ่งเป็นสองจานเนาะค่ะ อีกจานหนึ่งก็สิเอามาไว้ท่าจิ้มกับน้ำจิ้มขมๆค่ะ แล้วแล้วข้อยก็สิไปซอยซี้นเรียบร้อยแล้วข้อยก็สิไปหั่นต้นหอมผักชีไว้ท่าโรยหน้าเวลาเฮาพล่าซี้นเรียบร้อยค่ะ พอแต่ซอยผักชีเรียบร้อยแล้วข้อยก็สิไปซอยแตงต่อค่ะ ซอยแตงเรียบร้อยแล้วก็มาเตรียมพล่าเนื้อเลยค่ะ พล่าเนื้อมื้อนี้ข้อยบ่ได้ใส่หัวสิงไคไปนำเนาะค่ะ เพราะว่าหัวสิงไคข้อยเบิดค่ะ ก็เลยเอาแบบว่าคล้ายๆว่าปิ้งซี้นก้อยจั่งซี้นะคะ ที่ข้อยมักเฮ็ดเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นแบบพล่าซี้นใส่บักแตงจั่งซี้นะคะ แล้วแล้วข้อยก็ปรุงรสเลยค่ะ เครื่องปรุงมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ใส่พริกป่น ข้าวคั่ว ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาแดกค่ะ
ที่เด็ดของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นบักนาวค่ะ บักนาวต้องสดและใหม่ค่ะ มันสิหอมเข้ากันกับซี้นเลยค่ะ
กะว่าน้ำมันบ่ค่อยหลายปานใด เราก็ไปเอาน้ำอุ่นมาเติมใส่นิดนึงค่ะ แล้วก็โคเลโคเลยั่วๆให้เข้ากันค่ะ ชิมรสเบิ่งแซ่บแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มื้อนี้เมนูพล่าเนื้อค่ะ หรือว่าพล่าซี้นเนาะค่ะ ข้อยเอิ้นเป็นเมนูนัวๆสูตรครัวจิรพรรณค่ะ
มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เมนูพล่าเนื้อแซ่บๆค่ะ
ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ครัวน้อยๆครัวจิรพรรณแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ